โตโยต้านะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในรถนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เป็นรถ
ห้าสิบ แรงม้า
เอ่อแท็กซี่ที่โตโยต้านำเข้ามาขายนะครับ เป็นระบบ LPG
กำลังและความ
เอช อี วี ด้วยนะฮะ หน้าตามาถอดมาจากญี่ปุ่นเลย น่ารักนะฮะ ถือว่า
การเป็นผู้นำ
รูปทรงโอเคแล้วก็
Toyota Fortuner Legender พร้อมชุดตกแต่ง Modellista
ด้วยขนาดตัวรถก็ค่อนข้างยาวนะครับ
ไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบ Dual Projector มาพร้อม Daytime Running Light สปอยเลอร์กันชนหน้าและชุดอุปกรณ์ตกแต่งกระจังหน้าเพิ่มความโฉบเฉี่ยวไฟเลี้ยวด้วยไฟ
ทำเป็นรถแท็กซี่โอเคเลยนะครับ แล้ว ก็นี่ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นี่เลย คิดว่าน่าจะ
แอล อี ดี สุดโฉบเฉี่ยว
แท็กซี่ไทยน่านำมา
มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดยี่สิบนิ้ว
ใช้งานกันเร็วๆนี้นะ
ลายใหม่เอกลักษณ์ Modellista
ราคาไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ผมว่าถ้าเขาให้เปิดตัวให้
และสเกิร์ตหลังสัญลักษณ์ Modellista เพิ่มความพรีเมียมมีสไตล์ภายในเบาะหนังปรับเอนไฟฟ้า
คนปกติใช้งานด้วยก็น่าจะมีคนซื้อเยอะนะ
แปดทิศทาง
ดูนะครับ
มาพร้อมหน้าจอสัมผัสเก้า
ถือว่ากว้างขวางนะ
นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ
นี่
Android Auto อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศแบบ
พื้นที่ด้านหลังนะครับ
Dual Zone
ประตูสไลด์ด้วยนะครับ
เครื่องยนต์สองจุดแปดจี ดี Super Power สองร้อยสี่
อ่า
แรงม้า ห้าร้อยนิวตันเมตร
นะครับ สวยอยู่ผมชอบ
Toyota Fortuner จี
อันนี้ มันค่อนข้างคลาสสิกนะครับก็คือมีกระจก
อาร์ Sport ยืนหนึ่งความสปอร์ตในรถยนต์สายพี
มองข้างอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
พี วีเครื่องยนต์สองจุดแปด จีดี
ทรงคลาสสิกมากๆนะฮะ
Super Power สองร้อยสี่แรงม้า
แล้วก็
แรงบิดสูงสุดห้าร้อย
นี่ให้ดู
นิวตันเมตรไฟหน้าแบบ
พื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ
Lens Projector ดีไซน์โฉบเฉี่ยว
ข้างหนึ่งมันเป็นประตูเปิดปิดแต่ข้างหนึ่งเป็นสไลด์นะครับ
มาพร้อมล้อขนาด ยี่สิบนิ้วสีพิเศษเฉพาะรุ่น
นี่ประมาณนี้
จี อาร์ Sport Caliper สีแดง
ถือว่าเป็นรถน่าสนใจนะครับ
สัญลักษณ์จี อาร์ ภายในหรูหราแฝงไปด้วยความเท่
ไม่รู้ว่าเขาเปิดราคาที่เท่าไหร่นะฮะ
และยังมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยจาก Toyota
สวยนะผมว่าสวยนะ
ขอแนะนำคินโตทางเลือกใหม่ของการใช้รถยนต์โตโยต้าพร้อมบริการที่ครบวง
อ่าโลโก้ไฮบริดนะครับ